ข่าวนี้ที่นครปฐมก็หน่อย วัยรุ่นกราดกระสุนปืนใส่เพื่อนบาดเจ็บสาหัสก่อนหลบหนีลอยนวลคาดว่ามาจากความหึงหวงล่าสุดเห็นว่าตัวมือปืน มอบตัวแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสี่เมื่อวานนี้ตำรวจสภ.กำแพงแสนตรวจสอบที่เกิดเหตุที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนนครปฐม มีคนร้ายใช้ปืนยิงนายทศพรอายุสามสิบเก้าปีได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่หน้าบ้านมีรอยเลือดหยดมีรองเท้าแตะและกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกอยู่ตัวผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงแสนและย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครปฐม
ซึ่งจากการสอบสวนพยานแวดล้อมของตำรวจทำให้คาดว่าคนร้ายก่อเหตุเพราะหึงหวงอีกแล้วนะคะคือไปหึงหวงเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันจากเพื่อนผู้ชายจากนั้นตำรวจก็ไปตามผู้หญิงที่คาดว่าจะทราบปมสาเหตุมาสอบปากคำจนทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บแล้วก็หญิงสาวคนนี้ได้ออกไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งใกล้บ้านจนกระทั่งมาเจอผู้ก่อเหตุก็คือนายสุเทพอายุ สี่สิบแปด ปีซึ่งทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกันแต่ทั้งสองคนก็ได้มีปากเสียงผู้บาดเจ็บได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีเข้าไปในหมู่บ้านแต่ว่านายสุเทพตามมาทันแล้วก็ใช้ปืนยิงจนได้รับบาดเจ็บจากนั้นก็หลบหนีออกมาพร้อมกับตนเองค่ะพอทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครตำรวจก็มีการเชิญหญิงคนนี้โทรไปหานายสุเทพต่อมานายสุเทพเองก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพร้อมกับปืนหนึ่งกระบอกที่ใช้ในการก่อเหตุโดยเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพเลยนะบอกว่าทำไปอ่ะจริงเพราะว่าหึงหวงแฟนสาวและมีการตกลงกันบางอย่างที่ไม่ลงตัวก็เลยเกิดการโมโหค่ะคือตอนนั้นฟิวขาดแล้วแหละเลยใช้ปืนยิงเพื่อนคนนี้จากนั้นตำรวจก็มีการคุมตัวนายสุเทพเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะเนี่ยเพราะว่าขาดสติอีกแล้วฟิวขาดก็เลยก่อเหตุนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ